สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม Mu-x นะครับวันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถเจ้า Phantom นะฮะ คอลเลกชันตัวเทาแลมโบนะครับสีเทาแลมโบนะครับรุ่นนี้มีสองสีนะฮะสีเทาแลมโบกับสีขาวมุก สีเทาแลมโบอยู่ด้านหลังน้าแป๊ะนี่นะครับราคาราคาตัวรถนะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ Phantom Collection หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีเครื่อง สามพัน ก็มีนะฮะแต่คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับเราไปดูว่าคันนี้น้าแป๊ะแต่งเต็มอะไรบ้างเป็นสเกิร์ตนะฮะของ Carto นะฮะชุดยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับเดี๋ยวน้าแป๊ะพาไปดูเลยนะฮะเชิญด้านหน้าเลยครับ เริ่มจากคิ้วล้อก่อนนะฮะชุดยี่สิบเอ็ดชิ้นนะฮะมีคิ้วล้อนะฮะรัด โค้งพอดีเลยนะครับ เข้าโค้งพอดีเลย แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะเป็นสเกิร์ตรุ่นใหม่เลยนะครับ จะเข้ารูปนะฮะสีเดียวกับตัวรถเลยสีไม่มีเพี้ยนเลยนะสีเดียวกับตัวรถงาน Carto นี่เป็นงานที่ละเอียดนะครับมีกุ้นแดงนะฮะ มีกุ้นแดงแล้วก็ ครอบกระจังหน้าก็มีกุ้นแดงนะฮะ นะฮะครอบหมดเลยกระจังหน้าไม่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 ยาวออกมาไม่ล้นออกมานะมากนะครับพอดีนะฮะพอดี ลองโค้ดไปนะฮะอันนี้ คันนี้ใส่ ชุดสเกิร์ตชุดเต็มของ Carto นะครับแล้วก็ ครอบบันไดนะครับ มีมีมีครอบบันไดอันนี้นะฮะแล้วก็มีไฟทับทิมด้วยนะครับ แล้วมีสัญลักษณ์ Mu-X นะฮะของ Carto ลองโค้ดยาวๆนะแล้วคิ้วล้อด้านหลัง คิ้วล้อด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวแป๊บใส่ให้นะครับอันนี้เป็นฝาครอบน้ำมันนะฮะดำมันเงาโทนดำนะฮะเทาตัดดำนะครับ อ่าลองโค้ดนะฮะ โค้ดอันนี้ สเกิร์ตหลังนะครับ มีท่อท่อเหลี่ยมนะครับ ตัดดำนะครับ สวยงามนะครับ เอ็มพอยเลอร์นะฮะแล้วมีไฟด้านหลังด้วยนะครับ ไฟเบรกนะฮะอันนี้ของ Carto อ่า อ่า อันนี้เป็นการลอยท้ายนะครับ การลอยท้าย ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดชิ้นของ Carto แถมกันลอยท้ายนะฮะ แล้วก็ scuff plate สี่ประตูอันนี้เป็นของเขาเลยนะมีไฟนะฮะเปิดไฟหรี่ติด อ่าอันนี้นะฮะอันนี้ฮะเป็นเป็นคาดเอวนะครับอันนี้มีไฟของ Carto จะเข้ารูปนะฮะ เรียวนะฮะ ต่อไปด้านบนนะฮะเป็นสปอยเลอร์นะครับครอบไปตัดดำเลยนะครอบไปเลย ให้ดูมิติมากขึ้นนะฮะยาวออกมาหน่อยเป็นมิติครอบตรงไฟเบรกหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊ะลองเหยียบเบรกนะครับ อ่าเห็นแล้วนะครับ อ่า ซุ้มล้อคิ้วนะฮะ คิ้วตัดดำนะครับ มียางแนบเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีข้อมือจับนะครับ แล้วก็เบ้ามือจับนะตัดดำหมดเลยดำอันนี้ดำด้านนะครับอ่าโพสโพสนี่เลยฮะยาวมีไทยทับทิมด้วยนะให้เห็นเลย เป็นมิติ Carto อันนี้ชุดเต็มยี่สิบเอ็ดชิ้นมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สอบถามนะแป๊ะได้นะโทรเข้ามาตามตัววิ่งนะฮะ หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวโพสด้านหน้าอีกทีครับ เข้าไปดูสวยเลยครับ คันนี้จัดสเกิร์ตเต็มนะฮะ ชุดของ Carto อ่า สวยงามนะให้วนดูอีกรอบนะครับ คันนี้ Phantom Collection เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับ เครื่อง สามพัน ก็มีนะฮะ สามพัน โฟร์วิว ก็มีนะครับ ภายในนะครับ นี่ฮะ แถม scuff plate ด้วยนะครับ สี่ชิ้นนะฮะของ Carto เป็นเซรามิกนะครับไม่บาดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โครเมียมนะฮะไม่บาด แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้านี้จะยาวแล้วของ Carto กันรอยได้ดีนะครับกันรอยได้ดี นี่ฮะ Carto เป็นเซรามิก สวยงามนะครับ ดำดำตัดแดงแล้วก็ตัดรถสีเทานะครับ แล้วก็ที่พรมนะฮะ พรม หก ดี นี่นะแป๊ะแถมให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Carto เนี่ยถ้ารุ่น ของ Carto เนี่ยจัดเข้ากับ Phantom Collection นี่เข้ากันเลยนะครับถ้า Phantom Collection เนี่ยเป็น top เหลือ top แพงกับรุ่น Ultimate หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะเบาะเป็นสีดำนะฮะโฮมโฮมแม็กนะฮะ ไม่อมความร้อนนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ พรม หก ดี นี่นะแป๊ะแถมให้นะฮะ หก ดี นะอันนี้ดำดำคาดครีมนะฮะ ที่เปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นมาเปลี่ยนสามอย่างนะฮะ Phantom ดีนะครับเบาะดำกระจังหน้าดำ แล้วก็ล้อดำนะครับล้อเป็นล้อยี่สิบนะครับล้อยี่สิบล้อยี่สิบดำนะครับยาง Bridgestone นะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังสวยงามครับ นี่ฮะ นี่ฮะพอดีมี mu-X ด้วยดำตัดเทาแดงนี่ เพื่อนสมาชิกชอบเลยฮะเจ้าของรถนะครับ นี่ฮะอันนี้พรมหกดีนี่นะแป๊ะปูให้ทั้งคันนะครับ แล้วก็ มี หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดนะฮะน้าแป๊ะยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรนะครับน้าแป๊ะฝากเบอร์อีกทีนะฮะเบอร์โทรน้าแป๊ะนะฮะศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะฮะ พี เอ อี หก ห้า แปด หก นะครับยังมีตัววิ่งนะฮะทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะยินดีให้คำปรึกษานะครับอันนี้ยิงสดๆจากฟาร์ม mu-X นะครับ เดี๋ยวมีมาตลอดนะครับ ตอนนี้ mu-X นี่ก็ทยอยมาฮะจองรถกับน้าแป๊ะนะฮะ ไม่นานนะฮะ Active มีรถเลยนะครับแล้วก็ Ultimate Elegant เนี่ยบางรุ่นบางสีก็มีรถเลยนะครับ น้าแป๊ะพร้อมยินดีให้บริการนะครับ นะครับสอบถามได้ตลอดน้าแป๊ะเป็นกูรูด้านรถ mu-X โดยเฉพาะนะ isuzu mu-X นะครับดูด้านหลังเป็นไงฮะหล่อเท่เลยนะครับ หล่อเท่เลยอยากหล่อหล่อเท่ๆนะฮะโทรหา inbox หาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับวันคลิปนี้นะแป๊ะลาไปก่อนนะฮะฝากกดติดตามนะฮะ ฝากกด subscribe นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องทาง Facebook มีอีกนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะสุทธิรักษ์แป๊ะสศิวิมลรักษ์นะครับถ้าเจอน้าแป๊ะในโลกออนไลน์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ